พญาจันทรภานุ มหาราชเมือง12นักษัตริย์สมัยแรกผู้สร้างพระบรมธาตุเมื่อศักราช890 ปีมะเสงณหาดทรายแก้ว ขนานนามเมืองว่าคารลิงศรีวิชัยประดิษฐานพระพุทธศาสนาขึ้นแทนที่ศาสนาพราหมณ์เจริญรุ่งเรืองแล้วก็เสื่อมสูญไปจนกระทั่งกลายเป็นเมืองนครศรีธรรมราชในปัจจุบัน ด้วยเหตุที่เมืองนครศรีธรรมราชขณะนี้กำลังเสื่อมโทรมจนถึงขีดสุด บ้านเมืองเต็มไปด้วยสิ่งชั่วร้ายประชาชนขาดความร่มเย็นเป็นสุข เหตุเพราะพวกพราหมณ์จันทานกลับชาติมาเกิดพยายามจะยึดครองอำนาจสร้างความชั่วร้ายโดยไม่หยุดยั้ง แต่โชคเคราะห์ของเมืองนครศรีธรรมราชไม่ถึงการเสื่อมสูญตกเป็นขี้ข้าพวกพราหมณ์จันทาน พุทธศาสนาจะไม่เศร้าหมองจึงบังเกิดอาเพศถึงวาระจะต้องชำระแต่ต้องอยู่ในเดือนสี่ข้างขึ้น พิธีฝังหลักเมืองนี้เชื้อสายพญาจันทรภานุที่เป็นใหญ่อยู่ในเมืองหลวงจะมาร่วมพิธีการและช่วยให้งานดำเนินไปอย่างราบรื่น เมื่อวันที่ 7 มกราคม 2528 ชมรมศรีธรรมราช28 ได้จัดทำพิธียกธงพญาจันทรภานุขึ้นบนองค์พระบรมธาตุเพื่อบอกกล่าวพิธีกรรมสร้างเสาหลักเมือง
วันนี้มัน แรม12ใช่ไหม นะแรม12ขอเดชะ พระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และ เทพเจ้าทั้งหลาย ซึ่งได้รักษาอยู่ คือมีท้าว จตุคามรามเทพ ท้าวสุรส ซึ่งอยู่ทางทิศบุรพา ท้าววีระหกอยู่ทางทิศทักษิณ บุรพะ อยู่ทางทิศปัจฉิม คูเวโรอุตรังทิศหลังอยู่ทางทิศอุดร และทิศน้อยอีกสี่ทิศทั้ง ในแผ่นดินและบนอากาศ คือปัตตวียังภูโสนโทจะ อากาเสจะทิปังกโร พระ อรหันต์ทั้งแปดพุทโธจะมัชฌิโมเสโสสาริปุตโตจะทักขิเน ปัจจิเมปิยาอานันโทโกนัญโยจะภูปาเคภายะ ชื่อ สารเพชร นามสกุลอะไร
ธรรมาธิคุณ
นามสกุล ธรรมาธิคุณ เป็นผู้ซึ่ง ประกอบไปด้วยความซื่อสัตย์สุจริตมีศีลธรรม มาเป็นผู้กับจังหวัดนครเป็นเด็กเมืองนคร ได้เข้ามาเป็นผู้กับที่นี่ เพื่อจะ ทำให้จังหวัดนี้ มีความสุข มีระเบียบวินัย อยู่เย็นเป็นสุขร่วมกัน แล้วคิดเป็นผู้คิดริเริ่ม หรือกระตุ้นเตือน ให้ จังหวัดนี้ มีหลักเมือง อันเป็น หลักยึดเหนี่ยว สำคัญส่วนหนึ่ง แม้เราจะมีพระบรมสารีริกธาตุมีพระบรมธาตุเป็นใหญ่แล้ว แต่ว่า ก็ เป็นจิตใจส่วนหนึ่งในทางพระพุทธศาสนา แต่ว่าในทางไสยศาสตร์นั้นเรายังไม่มีหลักเมือง ทีนี้ผู้กับคนนี้ นับว่า เป็นผู้ที่ริเริ่มเป็นผู้มีบารมี ของ เทพเจ้าทั้งหลาย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมทั้ง จตุโลกบาล ท้าวจตุคามรามเทพพระบรมราชาได้คุ้มครองป้องกันบรรยาย และช่วยสนับสนุนเกื้อหนุน ให้ผู้กับคนนี้ คิดสิ่งดีทุกอย่าง จงสำเร็จจงชนะอย่าให้ มีมารมีอุปสรรคใดๆมาขัดขวาง ข้าพเจ้า ขอถวายตัว เป็นลูกศิษย์ พระธาตุ เราบวชที่นี่เกิดที่นี่เหมือนกัน แต่นั้นขอรับใช้แล้วแต่ผู้กับ จะใช้ ในสิ่งที่ผมทำได้และในสิ่งที่ สมควร ผมขออุทิศ ถวายเป็นลูกศิษย์พระธาตุเป็นลูกศิษย์ของบ้านเมือง ผมก็เป็นตำรวจมาแบบผู้กับ แล้ว เขานำไปใช้ในที่อื่นๆแบบเดียวกับผู้กับคนนี้ เขาส่งกลับมาบ้านเราเมื่ออายุเท่ากันครับ อายุผู้กับเท่ากับผมเมื่อเข้ามาที่นี่แต่นั้นไอ้นี่ผมว่าเป็นนิมิตที่ดี ที่จะจำลองนครนี้สืบต่อจากผมไปนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อถึงฤกษ์ดียามดีแล้วผมได้มาประกาศขออนุญาตที่จะธงสี่ทิศนี้ คือเป็นธง12นักษัตรซึ่ง เป็นเมืองขึ้นของจังหวัดนครศรีธรรมราชครั้ง พระเจ้าจันทภานุซึ่ง เป็นผู้ มาสร้าง พระธาตุสร้างบ้านสร้างเมืองแปลงเมือง ซึ่ง รกร้างมาให้เจริญรุ่งเรืองมาจนถึงบัดนี้ครับจะขอชักธงสี่ทิศอันนี้ สี่ทิศของพระธาตุ เอาทิศใหญ่ คือทางทิศตะวันออกขอฝาก ธงอันนี้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย ซึ่งรักษาอยู่ ทางทิศตะวันออก คือพระจันทเทวา พระโกณฑัญญะ พระห้ามสมุทร ท้าวโสตรส ซึ่งเป็นสัตว์โลกบาลทั้งสี่และเทพดาทั้งหลายน้อยใหญ่ จงได้ช่วยรักษาตรงนี้ช่วยประกาศ ให้บรรดาผู้ที่มีจิตใจ ไม่ดี ให้กลับเป็นผู้ซึ่งมีจิตใจ ประกอบไปด้วยศีลธรรมประกอบไปด้วยความหวังดี หวังความเจริญหวังความสงบ ต่อไป จะ ติดธงทางทิศทักษิณ ซึ่ง มีเทพเจ้าทั้งหลาย ผู้รักษาทิศนั้น คือท้าววิโร หลวงพ่อ อุมบาท พระ อรหันต์ พระสารีบุตร ขอฝากตรงนี้ ไว้ คู่กับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งรักษาอยู่ทางทิศทักษิณ และให้ดลจิตดลใจแบบเดียวกับทางทิศบูรพา ต่อไปคือทางทิศประจิมทิศ มี ท้าว วิโรปัก จตุโลกบาล พระหัตถเทวะ อยู่ทางทิศนั้น หลวงพ่อสมาธิ พระอานนท์เถระเจ้าซึ่งเป็น อุปถากและเป็นน้องพระพุทธเจ้าอยู่ทางทิศนั้น ขอได้ฝากตรงนี้ เพื่อประกาศ ได้ดลจิตดลใจ ให้คนที่ดี ให้ดียิ่งเลยไอ้คนที่ไม่ดีขอให้กลับใจเป็นคนดี ทางทิศอุดร มีเทพเจ้าทั้งหลายและพระรักษาอยู่ คือกุเวโรอุตรังทิศสังหรือท้าวกุเวนุราช พระสุขเทวา หลวงพ่อพุทธรำพึง พระอรหันต์ซึ่งมีฤทธิ์เดชที่สุดคือพระโมคคัลลา ประจำอยู่ทางทิศนั้นประจำอยู่ทางทิศนั้นขอฝากตรงนี้ไว้ประจำทิศอุดร อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายได้ตรัสรู้ถูกต้นดีแล้วอิเมหิสกายตัง อย่างนี้ อัคคีพาหุงปุพังอหังสินเทสัตวาสีติสปิโกเทวิวปาเรอุตริกังสุขัง ว่าเยติและธรรมังแคล้วคลาดพระเจ้าย่างบาทอิติปิโสภควาสังฆังแคล้วคลาดพระเจ้าย่างบาทอิติปิโสภควา
วันนี้มันก็คือ
ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงกลาง
อันเดียวก่อนชุดนี้
พอจำไว้ได้แล้วให้คนขึ้นไปด้วยนี่สี่คน ไอ้ทิศนี่ถือสักคน
จำทิศไว้นะครับ
จำทิศไว้
ไอ้นี่ทิศนี้ใช่ไหม
ครับครับ
ตรงนี้ เอาผู้ขับถือ อันนี้ทิศใต้ใช่ไหมโลกุตระพุทธ ปีสามโลกุตระพุทธ ปีสามละโลกุตระพุทธ ปีสามละโลกุตระพุทธ ปีสามละโลกุตระพุทธนะครับ อยู่ก็ได้ประกาศสาลังแล้ว นั่นขอติดตรงที่นี้ คงกับว่านะโมสามจบ เข้าคุเวนุราช และ หลวงพ่อ
พุทธราชาพระสัตว์
อิระชาคะตะระสา
ฟ้าบนนู้นบนสี่เหลี่ยมนู้นแสงยาวนู้น
ฟ้าที่พันเหรอ
แว่นเลย ลงมาตรงนี้เลยไม่มาตรงนี้เลยไม่มา ช่วยแล้วช่วยแล้ว